ไปติดตามเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการเกษตรกันบ้างนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบนโยบายเร่งด่วนปรับโฉมภาคการเกษตรทั้งระบบพัฒนาพื้นที่สูง ที่ห้องประชุมดอยคำสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนจังหวัดเชียงใหม่ นายนเรศ ธำรงทิพยคุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบนโยบายแก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน พร้อมรับฟังรายงานผลการดำเนินงานการพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูง โดยมีนายวิรัต ปราบทุกข์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบนโยบายปรับโฉมภาคการเกษตรทั้งระบบให้มีความเหมาะสมกับพื้นที่และพัฒนาภาคการผลิตตามเกณฑ์มาตรฐานเพื่อเป็นเครื่องการันตีคุณภาพสินค้าเกษตรมูลค่าสูงสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภครวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องดำเนินการศึกษาและวิจัยพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ใหม่ๆเพื่อนำไปสู่การสนับสนุนองค์ความรู้และปัจจัยการผลิตในอนาคตให้แก่เกษตรกรโดยมุ่งเน้นการปรับระบบการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลสำหรับนโยบายในระยะกลางและระยะยาวนั้นมอบหมายให้ทุกภาคส่วนดำเนินงานตามกรอบที่แนวทางกำหนดไว้นะครับอาทิการบริหารจัดการน้ำการสานต่อนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอนและนโยบายอื่นอย่างครอบคลุมเพื่อเสริมสร้างความยั่งยืนในภาคการเกษตรและยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ